ที่แพงที่สุดในโลก มันมีฉายานามที่ว่า The Incomparable ที่สร้างสรรค์โดยบริษัทโมวาณกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์สร้อยคอเพชรชิ้นนี้มันโดดเด่นด้วยเพชรสีเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมันมีขนาด 407 กะรัตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ The Golden Canary ซึ่งเป็นเพชรสีเหลืองที่ไร้ตำหนิ ในปี 2013 ที่ผ่านมา The Golden Canary ได้ถูกนำมาเพิ่มมูลค่า ด้วยการนำมาประดับบนสร้อยคอเพชร rose gold 18K ที่ประดับด้วยเพชรน้ำงามทั้งหมด 90 เม็ด โดยเป็นเพชรรูปทรงกลม 35 เม็ด เพชรทรงลูกแพร 27 เม็ด เพชรรูปทรงหัวใจ 9 เม็ด เพชรรูปทรงมรกต 5 เม็ด เพชรรูปทรงโอวัลอีก 4 เม็ด เพชรรูปทรง cushion 5 เม็ด เพชรทรง Asscher 3 เม็ด และเพชรรูปทรง radiant อีก 2 เม็ด และสร้อยคอชิ้นนี้มันมีน้ำหนักรวมมากถึง 637 กะรัต โดยมันได้รับการบันทึกจาก Guinness World Record ว่าเป็นสร้อยคอที่แพงที่สุดในโลก ในปี 2019 ที่ผ่านมา ภรรยาของมหาเศรษฐีชื่อดังได้ซื้อสร้อยคอเส้นนี้ไป แต่ทว่าเธอไม่ได้ซื้อให้กับตนเอง แต่เธอกลับนำเอาไปมอบให้กับลูกสะใภ้ในวันแต่งงานของลูกชายของเธอ เพื่อนๆคิดว่าเธอได้ซื้อสร้อยคอเส้นนี้ไปในราคาเท่าไหร่คำใบ้คือมันสามารถแลกกับรถหรู Lamborghini Aventador ได้ถึง 77 คัน ตอบถูกรับไปเลยแหวนเพชรแถวจาก Marry Gems